อย่าให้ปัญหาเพียงแค่เรื่องเดียวมาเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเราที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่จากใจอาจารย์ภูมิการันตีติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์ประจำวันที่ 16 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 มกราคมถึง 15 กุมภาพันธ์หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีมังกรอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปักหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับตำแหน่งดาวประจำตัวของคุณก็คือตำแหน่งของดาวเสาร์แต่ดาวเสาร์ตอนนี้โคจรตกในเรือนลัคนาราศีมังกรหรืออยู่ในบ้านของตนเองและก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีดาวเสาร์เวลาจะอยู่ในแต่ละราศีก็จะอยู่นานเป็นระยะเวลาประมาณ2ปีครึ่งนะครับก็ถือว่าตอนนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ก็เหมือนจะ Active Action ได้มากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องยอมรับกับ เรือนลัคนาราศีมังกรที่คุณเป็นเจ้าเรือนอยู่ว่าคนที่เกิดในเรือนราศีมังกรดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวเหน็ดเหนื่อยเป็นดาวที่จะต้องออกแรงที่จะต้อง Active Action ตลอดเวลาฉะนั้นชีวิตของคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรไม่เคยมีชีวิตที่ง่ายๆหรือสบายๆเลยอาจจะต้องฝ่าฟันต้องเหนื่อยยากลำบากแต่ดวงแบบนี้ผมมักจะบอกกับลูกค้าของผมว่า ช่วงต้นกับช่วงกลางนี่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ช่วงปลายของชีวิตก็จะสุขสบายนะครับในช่วงระยะเวลานี้มีดาวอาทิตย์กับมีดาวพุธเล็งลัคนาของตนเองฉะนั้นดาวอาทิตย์ดาวพุธรวมทั้งดาวเสาร์ดาวประจำตัวตอนนี้มันสัมพันธ์กันหมดเลยแล้ว3ดาว3ดวงนี้เล็งถึงกันเนี่ยหมายถึงในเรื่องของเกียรติชื่อเสียงความสำเร็จในสิ่งใดก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลานี้ผมมั่นใจว่าชาวลัคนาราศีมังกรถ้าจะคาดหวังจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้อย่างที่ตนเองต้องการหรือจะมีเกียรติมีชื่อเสียงมีความสำเร็จเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้นะครับจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือจากใครบางคนก็สามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือถ้าเราร้องขอแล้วโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จจึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้และดาวดวงนี้มันมาจากเรือนมรณะมาจากเรือนอริแล้วก็มาจากเรือนสุภะด้วยอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยได้มาง่ายๆอย่างที่ผมบอกไว้นะครับอาจจะต้องฝ่าฟันหรือว่าอาจจะต้องคุยอาจจะต้องวิ่งหรืออาจจะต้องดีลติดต่อในหลายๆ ครั้งในหลายๆเที่ยว และที่สุดแล้วโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงจังหวะเวลานี้จึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ถ้าคุณอยากจะขายทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ที่คุณมีอยู่บางคนอยากจะขายที่บางคนอยากจะขายบ้านบางคนอยากจะขายคอนโดบางคนอยากจะขายหุ้นผมมั่นใจว่าในช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณอยากจะขายโอกาสที่จะขายได้จึงมีความเป็นไปได้หมดเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของการทำงานบ้างถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนดาวศุกร์หรือดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยตอนนี้มันตกเรือนมรณะ แต่การตกเรือนมรณะนี่มันก็ตีโจทย์ได้ทั้ง บวกแล้วก็ลบถ้าเป็นด้านลบเนี่ยก็ต้องบอกว่างานตอนนี้เยอะงานตอนนี้มีปัญหางานตอนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นถ้าคุณอยากจะย้ายแผนก <coughs> หรือย้ายสถานที่แต่ยังอยู่ในสังกัดเดิมหรืออยู่ในองค์กรเดิมก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ถ้าคุณอยากจะย้ายสังกัดใหม่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้แต่อย่างที่บอกนะครับในภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองของเราตอนนี้ในภาวะโรคระบาดยังเกิดขึ้นทุกหย่อมย่าเลยผมว่าการจะหางานใหม่หรือการจะเปลี่ยนงานหาสังกัดใหม่เนี่ยในช่วงระยะเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงระยะเวลาที่ดีหรือระยะเวลาที่ควรจะตัดสินใจฉะนั้นผมอยากจะให้คนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือนตอนนี้อดทนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าดาวการงานของเราเนี่ยเสียก็จริงแต่มันเสียเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวมันเป็นการเสียในระยะเวลาสั้นๆไม่เกิน1เดือนเท่านั้นฉะนั้นถ้าเราอดทนฝ่าฟันแล้วก็เข้มแข็งพอนะครับผมว่ารอให้พ้น เข้าสู่ในช่วงเดือนสิงหาไปแล้วปัญหาเรื่องงานของคุณน่าจะคลี่คลายลงหรืออย่างน้อยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่มันโอเคแต่งานอาจจะเหนื่อยงานอาจจะหนักงานอาจจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายจนคุณเกิดความรู้สึกไม่อดทนแล้วก็ ไม่ไหวแล้วแต่ผมก็อยากจะให้กำลังใจว่าให้ต่อสู้ต่อให้ฝ่าฟันต่อผมมั่นใจว่าถ้าเข้าสู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ไปแล้วเนี่ยปัญหาเรื่องงานน่าจะโอเคหรืออย่างน้อยน่าจะดีขึ้นผมว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวที่โคจรในเรือนชะตาของคุณนี่เอาอยู่แน่นอนนะครับเรามาดูคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์นะครับผมก็ได้ข่าวมาว่าตอนนี้งานอิสระหรืองานฟรีแลนซ์ในพื้นที่ความเสี่ยง10จังหวัดมีโอกาสที่จะได้เงินจากรัฐบาลส่วนหนึ่งก็อย่างน้อยก็ยังดีกว่านะครับเอามาใช้จ่ายเอามา ซื้อข้าวซื้อของซื้อกับข้าวนะครับเพื่อจะยังชีพหรือจะเพื่อดำรงชีพให้อยู่ได้ในช่วงระยะเวลาที่เกิดขึ้นนี้นะครับคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่างานของคุณตกเรือนมรณะเนี่ยอาจจะต้องงาน outdoor มากขึ้นนะครับหรืองานอาจจะมีปัญหาที่เราจะต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเป็นงานที่เราจะต้องไปดีลไปหาลูกค้าไปเปิดตลาดหรือไปขยายตลาดในช่วงระยะเวลานี้ผมว่าถ้าแนวโน้มเป็นแบบนี้โอกาสที่งานของคุณจะประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ target ได้ยอดขายที่ดีมีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนฉะนั้นในเรื่องของงานก็มองดูทั้ง2ด้านว่าจะเป็นงาน ที่ ติดมรณะนี่ก็คือติดลบอาจจะมีปัญหามีความเหนื่อยยากลำบากหรือว่ามีความรู้สึกไม่ค่อย happy แต่ถ้ามองด้านดีก็คืองานอาจจะมีการขยับหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ถ้ามีการขยับหรือมีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับตำแหน่งของดาวการเงินคือดาวราหูเจ้าเรือนกระดุมพระแต่ตอนนี้ตกในเรือนของพันธุนั่นก็แปลว่าตอนนี้การเงินอาจจะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารเอ่ยบุตรเอ่ยลูกน้องเอ่ยหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างเพราะในเรือนกระดุมพระหรือเรือนกระดานการเงินของคุณเนี่ยมีดาวพฤหัสมาโคจรอยู่ในเรือนชะตาแต่ดาวพฤหัสนี้มาจากเรือนวินาศและก็มาจากเรือนสหัชชะนั่นแปลว่าถ้าคุณจะมีเงินมีทรัพย์อยู่ตอนนี้อาจจะต้องช่วยเหลือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเอ่ย <coughs> ญาติเอ่ยพี่น้องเอ่ยตอนนี้ก็อาจจะต้องช่วยเหลือตามสมควรนะครับเพราะตอนนี้ก็เหมือนกัน เกือบแทบจะทุกคนว่าช่วงนี้แย่กันหมดเลยนะครับฉะนั้นพอจะเจียดได้พอจะช่วยเหลือได้ก็พอจะช่วยเหลือกันไปตามสมควรแต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือจนหมดตัวหมดตัวเพราะว่าเราอาจจะแย่ในภายหลังก็ได้ฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเราจะบริหารในเรื่องของการเงินอย่างไรแต่อย่างน้อยก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าใจเราก็จะบริหารในเรื่องของการเงินได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับก็ขอฝากเอาไว้ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะครับตำแหน่งของดาวโชคลาภคือตำแหน่งของดาวอังคารนะครับแต่ดาวอังคารในช่วงนี้ดันตกเรือนมรณะไปก็อาจจะไม่ดีนักฉะนั้นการที่ตกในเรือนมรณะการเสี่ยงโชคหรือการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอาจจะทำให้คุณอาจจะติดลบหรืออาจจะไม่ได้ถูกรางวัลก็ได้เพราะว่าตกมรณะอาจจะไม่ได้ให้คุณสำหรับตัวเองฉะนั้นในงวดนี้ผมว่าเราอย่าพึ่งที่จะลงทุนหรือว่าอย่าพึ่งเสี่ยงในการซื้อหวยจะดีกว่านะครับมันอาจจะไม่ดีนะแต่ถ้าไปซื้อในเรื่องของ ที่ดินหรือบ้านหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์อันนี้อาจจะเป็นเรื่องดีหรือมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากมรดกพินัยกรรมหรือที่ดินก็ได้ฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคผมอยากจะให้เบรกหรือให้ชะลอไว้ก่อนจะดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับส่วนเรื่องของเคราะห์เรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยผมว่าในช่วงนี้ยังไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดก็ถือว่ายังใช้ชีวิตตามปกติเรื่องโควิด -19 ก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้นกับตัวของเราฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ